อันนี้อันนี้บอกไว้เลยนี่คืองานของเรานะ หลายๆท่านนะนะเดินมาหาสู่ หรือเดินไปหาคนนั้นว่า เอ้ย soul plan ของเราเขียนว่ายังไง เราต้องไปทำอะไรบ้างไอ้นี่ยอมรับเลยนะ ทุกๆคนค่ะ สุเคยเป็นตัวนั้นจริงๆ สุเคยเคยเดินเข้าไปหาพ่อหมอแม่หมอทั้งหลาย หรือใครแล้วแล้วแต่เนี่ย เขาจะบอกว่าคือเราต้องการได้ยินสิ่งที่มันดีๆ ถูกต้องไหมว่าเอ้ย soul plan ข้างหน้าของเรา เราต้องไปทำอะไรคู่กับคู่ twin เรา เราต้องมาเป็นความรักนะ เราต้องมาสร้างเด็ก rainbow เราจะต้องมาจูงมือกันไปทำพลังงานบวก จะต้องไปทำสิ่งที่มันสวยงามโน่นนั่นเนี่ย แต่
เพราะผมมีคำถาม
อืม
สมมติว่าเด็กแลมโบเนี่ย สมมติว่าถ้าอาอาจจะเป็นคนคนพี่ผู้ชายหรือพี่ผู้หญิงเนี่ย มียังมีแบบความโลภความโกรธยังมีความหลงอยู่ยังมีความหลงผิดยังมีกิเลสตัณหาเยอะแยะ เด็กจะเป็นแลมโบไหม
จะไม่ใช่เรนโบว์ไม่ใช่
เออเรนโบจะเป็นไหมหรือจะเป็นแลมโบกินี่
<laughs> ถ้าถ้า
<laughs> จะจะเป็นไหม
ถ้าทำได้ก็จะเป็นเรนโบว์ถ้าถ้า
ทำต้องทำได้แบบไหน
ก็ต้องเป็นรักไร้เงื่อนไขเข้าใจเท่าทันอัตตาตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่า คือรักไร้เงื่อนไขอะคุณคุณเข้าใจไหมคุณดองอยู่หัวเราะ
แต่แต่แต่ แต่สมมุติว่าถ้าถ้าแม่เป็นคนเดียวพ่อไม่เป็นเด็กจะเป็นไหม
ไม่ ไม่เป็น
ไม่มีเสี้ยวครึ่งหนึ่งมาผสมให้เลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็น่าคิด
จบ ไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นทั้งพ่อและต้องเป็นทั้งแม่
อืม
นะคะ ทีเนี้ยหลายๆคนมานั่งหาภารกิจข้างหน้าอู้ฉันจะต้องมีภารกิจที่สวยงามนะคะนู่นนั่นนี่สุก็เคยเป็นตัวนั้นน่ะ นั่งหาอนาคตที่มันสดใส เพราะอะไรคะเพราะรับปัจจุบันขณะไม่ได้
คือถ้า
ยังยังยอมรับตัวเองไม่ได้
ขอถามอีกคำ คือถ้าจับ twin flame หรือ
อะไรคะ
twin ray อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาโบ๊ะบะกัน ไม่ได้เป็นแลมโบใช่ไหมต้องต้องตื่นก่อนใช่ไหม
ไม่ ต้องตื่นค่ะ
อ๋อโอเค
อืม ถ้า
จบคำจบคำถามฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเอ่อพ่อแม่ twin flame หรือพ่อแม่คู่รักศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาโบ๊ะบะกัน ก็อาจจะสร้างเด็กคริสตัลได้
อ่า
เด็กคริสตัลในที่นี้คือ อาจจะเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าคลอดมาพร้อมกับเอ่อลางสังหรณ์พร้อมเอ่อเกิดมาพร้อมกับเอ่อวาระจิตอะไรบางอย่างที่เขาแบบรู้เท่าทันอะไรบางเรื่องในเรื่องของตัวเองนะคะ หรือว่าเอ่อเด็กคริสตัลที่แบบเขาเรียกว่าเข้าใจเส้นทางเนี้ยง่ายมากขึ้น เวลาไปเจอ dark night หรืออะไรแบบเนี้ยยังมีจิตที่เมตตานะคะเขาเรียกพื้นฐานเมตตามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเด็กคริสตัลให้เรารู้ไว้เลยว่าพวกเราอ่ะจะมาสร้างเด็ก rainbow ไม่ได้ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้เป็นพลังงานบวก ให้คุณแค่เข้าใจถึงว่ารักไร้เงื่อนไขคืออะไร และคุณเท่าทันอัตตาตรงนี้นะคะ และคุณจะเอาพลังงานทั้งหมดน่ะ ไปถ่ายทอดให้กับลูกในท้องของคุณน่ะ พันธุกรรมของคุณมันจะต้องดีอ่ะ คือเรามาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาอ่ะสำหรับภารกิจที่มาทำเด็กเรนโบว์นะ ก็คือ ดี เอ็น เอ ของคุณน่ะ มันจะต้องมีการเปิดใช้งานนะคะ แทบจะทุกเส้นเลยได้ยิ่งดีนะคะ และเมื่อ ดี เอ็น เอ ของคุณน่ะถูกเปิดใช้งานนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่น่ะ เวลามาปฏิสนธิกันน่ะนะคะ และเด็กคนนี้อยู่ในท้องน่ะ เขาก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของแม่กับพ่อไป และนั่นแหละค่ะ เวลาเด็กเรนโบว์คลอดออกมา หลายคนน่ะ เด็กหลายคนน่ะ ก็อาจจะจำได้เลยว่าเขาเป็นใครนะคะ เขาจะมีฟังก์ชันคอมพิวเตอร์ตรงเนี้ยที่แบบมันเต็ม เต็มฟังก์ชันของเขาเลย แต่หลายๆท่านน่ะไม่เท่าทัน
สาเหตุเพราะว่าการผสมผสานตรงนี้คือแบบว่าพ่อแม่เอ่อเปิดไว้ให้แล้ว
พ่อแม่เปิดไว้ให้แล้ว
อ่าพอเปิดไว้ปุ๊บมันมันก็เลยแบบว่าเขาเรียกเป็นพันธุกรรมอะนะ
พันธุกรรม
ส่งทอดไปถึงลูกเออ
ใช่ถ้าพูดในหลักวิทยาศาสตร์
โอเคด้วยเหตุและผลโอเคถูกต้อง
อ่าด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราอยู่ปัจจุบันขณะนี้ แล้วเราไปเที่ยวตามหากับภารกิจข้างหน้านะคะ เราจะต้องมาเป็นสิ่งนั้น จะต้องมาเป็นสิ่งนี้ แต่คุณต้องมาเข้าใจปัจจุบันขณะนี้ก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นสิ่งนั้นได้หรือเปล่าในอนาคตน่ะ ถ้าคุณยังเป็นไม่ได้ก็ลืมไปเถอะค่ะ ว่าเรนโบว์ก็ไม่ได้สร้างหรอกนะคะ
ถ้าถ้าในช่วงของความคิดนะครับ อันนี้เราเราวิเคราะห์พิจารณานะครับทุกคน
ใช่ ใช่ใช่
ลองลองคิดตามนะฮะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ปัดตกปัดผมทิ้งไปเลย
<laughs>
<laughs> คือความหมายว่าเปรียบเทียบว่าเราเปรียบเทียบให้เราเห็นแบบเหมือนเหมือนอ่าเดี๋ยวกับหนึ่งกับสองกับสามเหมือนเปรียบเทียบเหมือนพระอรหันต์น่ะ
ค่ะ
เวลาที่ท่านอ่าท่านปฏิบัติจนท่านแบบว่า
<chuckles>
ท่านหลุดพ้นน่ะจิตใจท่านท่านท่านโอเคมากๆเห็นไหมกระดูกเป็นพระธาตุไงเหมือนแบบว่าเห็นไหมด้วยความใสเงี้ยมันคือมันมันพื้นฐานของดีเอของจิตใจจริงๆนะ
ค่ะ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้แบบลูกใครสักคนหนึ่งถ้าได้แบบว่าสองคนได้เป็นจิตที่แบบว่า
สะอาดสะอาด
เออเอาแค่ศีลห้าพอเพราะว่าเด็กเกิดมาก็พิเศษแล้ววิเศษ
อ่า พิเศษแล้วใช่
วิเศษหรือพิเศษ
แล้วแต่
<laughs> เออโอเค
มันก็มีคุณวิเศษนั่นแหละนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นให้เราเท่าทันตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องรู้อะ เราต้องอยู่กับหลักความเป็นจริงอะ สุเคยเจอนะคะ บางคู่เนอะ คู่ทวินเฟลม มาบอกว่าเขาจะไปเป็นเด็ก เอ่อ เขาจะไปสร้างเด็กเรนโบว์ หน้าที่ของเขาคือสร้างพันธุกรรมแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ในปัจจุบันขณะยังตามส่องคู่ทวินนะคะ ยังไม่ได้เท่าทันอัตตาตัวเองนะคะ ยังไม่ได้ไปชำแหละข้างในของตัวเองอะ ว่าปมของเรามันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วยังไม่ได้เยียวยาตรงเนี้ยอย่างเต็มที่ แล้วก็ยังรับอาการ ascension ไม่ได้คือการเขาเรียกว่า เอ่อ ดี เอ็น เอ ในร่างกายที่จะถูกมาประสานผนึกเพื่อจะใช้เปิดใช้งานน่ะ ตรงเนี้ยเขาจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เขาถึงจะไปสร้างเด็กเรนโบว์ได้
อ่า ด้วยหลักและผลด้วยหลักเหตุและผลของความเป็นจริงนะครับมันมันต้องมันต้องเป็นประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเขาอาจจะไปอาจจะไปดูหมอหรืออาจจะไปเจอผู้รู้บอกเขามาก็ได้เขาเลยตั้งปณิธานไว้งั้นคือเจอคู่ฉันเมื่อไหร่ฉันก็โบ๊ะบะเลย
อ่า ก็นั่นแหละก็
แต่ว่ามันก็คือจะอาจจะผิดวิธีได้เพราะว่าเราต้องต้องมาดูเรื่องอ่าภายใต้จิตใจเราก่อนว่าเราเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง คือหลายๆท่านน่ะ เขาบอกว่าจะมาสร้างเด็กเรนโบว์กันใช่ไหม แต่ว่า เอ่อ ปัจจุบันขณะมัน มัน มันไม่ มันไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วเขาก็พยายามทำยังไงรู้ไหม
ก็คือว่าไง
แล้วเขาก็พยายามไปบังคับคู่ทวินของเขาด้วยให้มาเข้าเส้นทาง เพื่อมานั่งสมาธิมาฝึกปฏิบัติ แต่บอกเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่มีภารกิจสร้างเด็กเรนโบว์เนี่ย เป็นภารกิจที่อันดับหนึ่งของ Twin Flame เลยนะ ใครก็แล้วแต่เนี่ย ภารกิจที่เขาเรียกว่าสุดยอดแล้วนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องมา เราไม่ใช่แค่มานั่งสมาธิกัน นั่งคู่นั่งสมาธิ แล้วก็แค่มาฝึกสื่อสารทางจิต แล้วก็จะมาสร้างเด็กเรนโบว์นี้ได้ เราจะต้องมีความเป็นรักไร้เงื่อนไขที่มากแล้วก็มากๆเลยนะ สูงๆเลยทั้งแม่ทั้งพ่อนะคะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ก็คือเขาอาจจะเขาอาจจะไปนึกถึงตอนปลายเหตุแล้วไง
อืม ใช่
แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้คิดอันนี้คือเขาเขาไปนึกถึงเขาไปนึกถึงอนาคตที่จะมาไม่ถึงก่อนแต่ถ้าเราทำพลังงานไม่ผ่านฝันนั้นสลายเลยใช่ไหมเออ
สลาย สลายจบค่ะ ภารกิจไม่ผ่าน ภารกิจไม่เสร็จสิ้น และถ้าเกิดใครก็แล้วแต่นะคะ คู่ Twin Flame หลายๆท่าน ถ้าคุณจะต้องมาทำสร้างเด็กเหล่านี้นะคะ คุณจะต้องโดนสภาวะถูกหลอกอย่างยับเยินนะคะ อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คุณน่ะไปทำตรงนั้นน่ะได้สำเร็จ เพราะว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นตรงกันข้ามกับเราอ่ะ เขาไม่ต้องการให้เราออกจากมิติสี่หรอกค่ะนะคะ ให้ไปขึ้นมิติห้าน่ะ เขาต้องการให้เราเป็น เป็นทาสแล้วเขาก็จะมีอะไรบางอย่างให้เรามาทำให้ตัวเราอะเพ้อเจ้อได้นะคะ หลายๆท่านน่ะ ไอ้นี่ให้เป็นแนวคิดนะคะ อ่า ว่าถ้าเกิดคู่ไหนมีนะคะ คู่ Twin Flame ที่มาทำภารกิจนี้มีจริงๆคุณเล แต่ส่วนใหญ่คู่ที่มาทำภารกิจเนี่ย จะติดอยู่กับโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าชนิดแบบร้ายแรง ต้องใช้ยาในการประทังเลย จริงๆ
ก็คือ
แล้วก็จะเป็นกันทั้งคู่เลยนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นคู่เลยนะ เพื่ออะไร เพราะว่ามันมีตัวหลอกล่ออะไรบางอย่าง ไม่ให้เขาทั้งสองอะทำสภาวะทำภารกิจเนี่ยได้สำเร็จ อย่างนี้เลย แรงมาก
ก็คือเห็นเลยผมที่พูดมาหมดนี่คือจิตตัวเราเองเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่
ถ้าเราถ้าเราฮิวจิตเราไม่ได้เราไม่ทำพยายามเขาเรียกว่าไม่ทำให้จิตเรายกระดับขึ้นอ่ะ
อืม ถูก
อันนี้หลายๆอย่างเป็นเรื่องยากต่อว่าผมให้
ใช่
ไม่ต้องเป็น twin flame twin ray หรอกเอาแค่คนธรรมดาก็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 ใช้ชีวิตยากแล้วถ้าเราไม่ยกระดับจิตเพราะว่าด้วยสภาวะแวดล้อมความเป็นอยู่เรื่องที่มันบีบคั้นต่างๆนานาโอ้โหปวดหัว
อืม อืม ค่ะ ใช่ อย่างนั้นเลย ดังนั้นให้รับรู้ไว้นะคะ ใครที่มารับบทบาทตรงนี้นะคะ เขียนภา- ภารกิจของตัวเองมา เพื่อสร้างเด็กเหล่านี้ ก็จงเท่าทันตัวเองให้มากๆนะคะ ซึมเศร้านะคะ เป็นกันทุกคน อันนี้สุการันตีนะ ไปถามได้เลยนะคะ คนที่มาทำภารกิจตรงเนี้ย ส่วนใหญ่เป็นโรคซึมเศร้ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็ซึมเศร้าแบบรุนแรงนะคะ รุนแรง รุนแรง แล้วก็ เอ่อ หลายๆท่านที่มาทำภารกิจในเรื่องอะไรบ้างอ่ะ เรื่องอื่นอ่ะ ที่ไม่ใช่มาสร้างเด็กอ่ะ ก็คือมาตีแผ่พลังงาน ให้เป็นพลังงานบวก ไอ้ของเราเนี่ยสองคนที่ยกตัวอย่างไปแล้วนะ เพื่อมาขุดกระเทาะปมและอัตตาของพวกคุณนะ ให้คุณเท่าทันตัวคุณเองให้ได้ ให้คุณมาเข้าใจเรื่องเรื่องรักไร้เงื่อนไขนะคะ มาเริ่มรักตัวเองให้ได้ยังไงนะคะ ไอ้นี่ก็คือหน้าที่ของเราสองคน แล้วก็มีหลายๆคู่ทวินเฟลมเหมือนกัน หรือคู่รักศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ใช่ฮะหน้าที่เราตรงนี้แต่ถ้าจักรวาลต้องต้องเลื่อนผ่านไปนะครับช่องช่องถัดไปนะฮะแต่เรื่องจักรวาลต้องเลื่อนช่องถัดไปเพราะเราเพราะเราเอาเราเอาพูดถึงเรื่องในในโลกนี้
ค่ะ ละ เออละ เออ แต่ถามว่าเรามีความรู้ไหมในเรื่องจักรวาล เรามีนั่นเลยไหม เราก็มีของเรานะคะ แต่เราไม่ได้มีหน้าที่มาถ่ายทอดตรงนี้
อืม
หน้าที่ถ่ายทอดตรงนี้เรื่องจักรวงจักรวาลเนี่ย
ที่อื่นฮะ
เป็นหน้าที่ของคนอื่น ไม่ใช่หน้าที่ของเรา
<laughs>
เรามาทำหน้าที่ตรงนี้ เราทำตามหน้าที่นะคะ
เออ เราไม่เหมาหมด
เอ่อ เราไม่เหมาหมด เพราะว่าแค่หน้าที่ตรงเนี้ยก็เอาการแล้วก็มากแล้วนะคะ
<laughs>
เราจะ เราจะแบ่งๆกันไป เราจะไม่รับหมดทุกอย่าง
เปรียบเทียบว่าสิ่งที่เราอยู่นี่เปรียบเทียบว่าเราอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเลยฮะเพราะคือผ่านประตูมาเจอเราก่อนเลยก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน
ใช่ ใช่ ประ- ประมาณนั้นนะคะ